ส่วนถ้าใครยังไม่อิ่มหอยอาจจะแบบนิดนึงก็หิวแล้ว
ครับ <chuckles>
เออถึงจะตัวใหญ่แค่ไหนลงท้องย่อยเร็ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่เอ
มีอะไรอีกอะ อ๋อ อันนี้แน่นแน่
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ร้านเด็ดมากเลยนะอยู่กรุงเทพนี่เองไปกินได้ใกล้เลยค่ะ
ๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลุงพลแต่ไม่ใช่ลุงพลบ้านกกอกนะคะลุงพลบ้านกกอกตอนนี้บีซี่อยู่ยุ่งอยู่ค่ะ
ครับ กำลังเคลื่อนย้ายปู่อยู่
อ่า การเคลื่อนย้ายปู่นะคะอ้าวก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเรามาก๋วยเตี๋ยวเรือลุงพลร้านนี้ดีกว่า
ครับผม จ้ะ
อยู่แถวแถวย่านบางพลัดค่ะคุณจะเลือกอร่อยได้ทั้งหมูทั้งเนื้อมีหมดเลยนะหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นค่ะทุกสิ่งอย่างนุ่มหอมสมุนไพรเพราะตุ๋นเนิ่นนานถึงสองชั่วโมงนะคะส่วนน้ำซุปค่ะใส่สมุนไพรมากกว่ายี่สิบเอ็ดชนิดเลยนะโอ้โห
อื้อฮือ
สมุนไพรแน่นเนืองราคาเริ่มต้นชามละยี่สิบห้าบาทเองแล้วมีผักสดให้ทานฟรีด้วยนะผักสดคุณจะกินเท่าไหร่ไม่อั้นเพราะเขาให้ฟรี
ครับ
คุณจะกินผักเกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ <chuckles> ถั่วงอกนะ อัดเข้าไปครับ <chuckles>
อัดเข้าไปค่ะเออ
อัดเข้าไปเลย
นี่นะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพลโกมลไกลธนรักษ์นะคะ
นี่ อืม
นะเราก็เลยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลุงพลแบบนี้ค่ะ
ของเขาต้องมีดีแน่ ๆเลยเนาะ
มีดีมีดีคือก่อนหน้านี้เป็นเซียนพระเปิดร้านให้เช่าพระไง
อ๋อ
ก็แน่นอนล่ะผลกระทบจากโควิดเพราะฉะนั้นคิดอะไรดีเนาะทำอะไรดีเนาะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยละกันเพราะมีสูตรอยู่ค่ะพี่เอ
ครับ
เนี่ยค่ะสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกร้านจะอร่อยนะ
ครับ
มันต้องแบบว่าอร่อยจริงอร่อยจังนะเปิดขายปุ๊บลูกค้าติดใจปั๊บขายดีขึ้นเรื่อยๆจุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปสมุนไพรนั่นแหละโห
อืม
ให้เยอะจริงให้เยอะมีใครให้เยอะกว่านี้ไหมอ่ะยี่สิบเอ็ดอย่างอะ
โอ้โฮ
สมุนไพรอ่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยคุณผู้ชมครับ ลองเอส
เขา
เอ็ม เอส มาคุยกันหน่อยได้ไหม
เขาไม่บอกเราอ่ะยี่สิบเอ็ดอย่าง
ใช่ไหม
สูตรลับสูตรลับนี่นะคะแต่ถ้าใครอยากมีอาชีพนะ
ครับ
เดินไปหาเขาที่ร้านเลยอ่ะบอกพี่อยากรวยเหมือนพี่อ่ะได้ไหมพี่บอกได้สอนฟรีฟังเลยค่ะ
เออ
น้ำซุปของเราเนี่ยเรามีสมุนไพรเยอะมากเลยนะครับไม่แต่สมุนละสมุนไพรของเราเนี่ยเราจะ เหมือนว่าดูแลสุขภาพเลยนะครับอะไรที่ดูแลสุขภาพเนี่ยเราจะทำเลยนะครับมีหลายอย่างในหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมี ทั้ง แก้เบาหวานความดันทั้งหมดอะไรอยู่อย่างอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะเป็นสมุนไพรเพราะเนื้อของเรามันนุ่มแล้วมีกลิ่นเครื่องเทศทั้งหมดอยู่ในนั้นก็ฝากไว้เลยนะครับว่าใครที่สนใจที่อยากจะมีอาชีพนะครับก็มาติดต่อผมได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องนะครับถ้าจะเอาไปเป็นอาชีพจริงๆมาเรียนที่ร้านผมได้เลยผมยินดีสอนให้ฟรีๆโดยที่ไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว
โอ้กราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะแล้วไปขอสูตรเขานะพี่เอ
ครับ เนาะ
นี่อุ้ยเนิร์ดเอาอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไปอีกแล้ว ไปยั่วเราอีกแล้ว
ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแน่เลยเพราะว่ามีใส่ซีอิ๊วอะ
ซีอิ๊ว
โอ้ยอยากกินน่ะเพราะอะไรรู้ป่ะร้านที่เขาใส่ซีอิ๊วแบบนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งมันหากินยากอยู่นะ
อืม ครับ
บางพลัดนะคุณไปกันเถอะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงพลค่ะปากซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสามเปิดกันทุกวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อืม
โอ้ยน่าไปน่าไปแล้วก็ไปขอเขาบอกว่าสมุนไพรยี่สิบเอ็ดอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างหรออยากรวยเหมือนพี่อย่างนี้นะ
นี่ เอส เอ็ม เอส มาสิครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
แปดแปดแปด ครับ
ค่ะ
ลองมาบอกเราหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเผื่อผมจะลองทำดูในวันนี้ <laughs> ไปไปไม่ไหวแล้ว
มามาแจกด้วยนะถ้าเกิดทำอ่ะเออ
อยาก ถ้าทำไมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยากกินไง
อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเผื่อเดี๋ยวมาเผื่อถ้าทำนะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม